สวัสดีครับ ก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ก็คือเป็นส่วนของ Market News นะฮะ ตัวแรกนะครับก็เป็นข่าวของตัว AP นะครับ ก็ประกาศงบไตรมาสสามออกมานะฮะลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ตามยอดโอนที่อ่อนตัวลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Margin เนี่ยดีขึ้นนะฮะแต่ช่วงของไตรมาสสามมีรายการพิเศษจากการกำไรขายเงินลงทุนนะฮะก็เลยทำให้ในไตรมาสสามนะครับปี ห้าเก้า นะครับกำไรลดลงมากนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสามปีที่แล้วที่มีรายการพิเศษนะครับบริษัทลดเป้ายอดจองปี ห้าเก้า ลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบหกพันล้านบาทนะครับเพราะเลื่อนเปิดโครงการคอนโดนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยมียอดโอนในมือแล้วเนี่ย ยี่สิบพันล้านบาทเป้าโอน ยี่สิบสองพันล้านบาทนะครับน่าจะทำได้กำไรปีนี้นะครับน่าจะเติบโต หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้านะฮะยังมีแรงหนุนจากบริษัทร่วมที่เริ่มโอนโครงการมากขึ้นนะฮะคาดกำไรปีหน้าจะโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ พี อี ต่ำแค่เพียง เจ็ด เท่านะฮะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยที่ แปด เท่าแล้วก็ ยิว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อตัว AP นะครับให้ราคาพื้นฐาน แปด บาทตัว AUCT นะครับประกาศกำไรในไตรมาสสามนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบห้าจุดหกสี่ ล้านบาทนะฮะลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ก็ดีขึ้นนะครับถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับโดยการเติบโต Q on Q เป็นผลมาจากความพยายามหาสินทรัพย์มาประมูลเพิ่มนะฮะซึ่งทำให้รายได้ประมูลเติบโตแล้วก็มี อัตรากำไรขั้นต้นที่สูงขึ้นนะฮะทั้งช่วยลดอัตราค่าใช้จ่ายซึ่งส่วนใหญ่คงที่นะครับด้านการ ด้านการลดลงของกำไร year on year เนี่ยเนื่องมาจากรายได้ประมูลที่ลดลงนะครับ แม้ตัวธุรกิจหลักนะฮะยังคงพึ่งพาอุตสาหกรรมยานยนต์รถยนต์นะฮะหากบริษัทก็ได้มองหาธุรกิจใหม่เพื่อเสริมรายได้เช่นการประมูลอสังหาริมทรัพย์นะฮะเฟอร์นิเจอร์รวมไปถึงคอนโดนอกจากนี้อยู่ระหว่างการจัดตั้ง เจ วี สองแห่งเพื่อขยายฐานลูกค้าแล้วก็ธุรกิจนะฮะซึ่งคาดว่าจะส่งผลดีในระยะยาวคาดจะเห็นผลประกอบการในไตรมาสสี่ดีขึ้น Q on Q สนับสนุน โดยงานประมูลนะฮะที่ของ เอส ซี ซี นะครับมูลค่า แปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทรวมไปถึงงานประมูลคอนโดอีกหลายโครงการนะฮะทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับประมาณการแล้วก็ขยับราคาพื้นฐานในปี หกสิบ นะครับโดยคำแนะนำเนี่ยอยู่ระหว่าง พิจารณาประมาณการอยู่นะครับ BCP นะครับผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าคาดไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องมาจากไม่มีผลกระทบเชิงลบจากการขาดทุนสต็อกอย่างที่คาดไว้นะครับโดยกำไรในไตรมาสสามลดลงไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะฮะเนื่องจากหนึ่งค่าการกลั่นอ่อนตัวลงมาที่ ห้าจุดหก เหรียญนะฮะจาก หกจุดสาม เหรียญในไตรมาสสองนะฮะเนื่องจากสเปรดน้ำมันเบนซินลดลงแล้วก็ต้นทุนน้ำมันดิบเข้ากลั่นสูงขึ้นสองก็คือกำไรสต็อกน้ำมันลดลงมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเมื่อเทียบกับ เก้าร้อยห้า ล้านบาทในไตรมาสสองนะครับสามนะครับค่าการตลาดลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทนะฮะต่อลิตรนะฮะจาก ศูนย์จุดแปดห้า บาทจากไตรมาสก่อนหน้าจากอุปทานที่เพิ่มขึ้นหลังโรงกลั่นในประเทศกลับมาเดินเครื่องปกตินะครับเอ่อ เก้า เดือนนะครับเรายังเห็นกำไรลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับเนื่องมาจากธุรกิจโรงกลั่นมีการหยุดซ่อมบำรุงในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะครับรวมทั้งค่าการกลั่นนะฮะก็อ่อนตัวลงนะครับ ส่งผลให้สัดส่วน อี บิทดา ของโรงกลั่นเนี่ยลดลงไปที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับราคาพื้นฐานนะครับเรายังคงไว้ที่ หกสิบ บาทนะฮะเอ่อปี หกสิบ นะครับที่ สามสิบแปด บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับตัว JUBILE นะครับเอ่อยอดขายในไตรมาสสามชะลอตัวลงไปราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับแต่ทว่าบริษัทมีการบริหารจัดการต้นทุนสินค้าขายและก็สัดส่วนการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะฮะในแต่ละประเภทได้ดีขึ้นทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับมาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลให้กำไรในไตรมาสสามเนี่ยออกมาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านนะครับเอ่อเพิ่มขึ้นนะครับถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับแนวโน้มในไตรมาสสี่นะฮะจะเป็น High Season กอบกับบริษัทเองมีการควบคุมต้นทุนสินค้าขายอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องน่าจะหนุนให้กำไรในไตรมาสสี่เนี่ยปรับตัวดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับทางฝ่ายคงประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าเก้า ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทหรือโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อตัว JUBILE นะครับเราให้ราคาพื้นฐานปี หกสิบ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ตัว PTTGC นะครับผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าที่ประมาณการไว้เล็กน้อยนะครับโดยกำไรในไตรมาสสามเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาอยู่ที่ หกพันสองร้อยยี่สิบ หก ล้านบาทนะครับมาจากหนึ่งก็คือโรงกลั่นนะครับกลับมาเติบโตมากเอ่อเดินกลับมาเดินเครื่องมากขึ้นนะครับมาที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองนะครับที่ได้มีการหยุดซ่อมบำรุงนะฮะสองก็คือโรงโอเลฟินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไตรมาสสองก็มีการหยุดซ่อมบำรุงนะครับโรง พี ที ที พี อี นะครับสามก็คือรับรู้เงินประกันราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทจากหยุดเดินเครื่องนะครับ ของหน่วยโรงโอลิฟินหน่วยที่สามนะครับในช่วงของเดือนพฤษภานะครับ ช่วงเก้าเดือนนะครับกำไรลดลงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการหยุดซ่อมบำรุงของโรงกลั่นและก็โรงโอลิฟินในช่วงของไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองอย่างไรก็ตามผลการดำเนินงานในส่วน ได้ส่วนชดเชยนะฮะจากการปรับสูงขึ้นของสเปรดของธุรกิจอโรเมติกนะฮะรวมถึงการรับรู้เงินเคลมประกันนะฮะมาช่วยพยุงผลการดำเนินงานรวมเอาไว้นะครับเรามองราคาพื้นฐานของตัว PTTGC นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาทในปี หกสิบ ก็แนะนำซื้อนะครับตัวไทยคมนะครับผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าประมาณการไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องมาจากมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงกว่าคาดนะครับโดยกำไรในไตรมาสสามเนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ สี่ร้อยสามามสิบสี่ ล้านบาทนะครับจากไม่มีผลเชิงลบจากอัตราแลกเปลี่ยนมากอย่างในไตรมาสสามปีที่แล้วที่มีขาดทุนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทแต่ในไตรมาสสามปีนี้เนี่ยกลับมามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ แปดสิบแปด ล้านบาทนะครับกำไรจากการดำเนินงานปกติในไตรมาสสามนะครับถ้าหักรายการพิเศษออกจะลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็เนื่องมาจากหนึ่งการเติบโตของลูกค้ารายใหม่ยังไม่สามารถชดเชยการเช่าใช้ที่ลดลงของรายเดิมได้ทั้งหมดนะกดดันให้รายได้จากดาวเทียมเนี่ยลดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสองก็คือเริ่มบันทึกต้นทุนจากดาวเทียมไทยคมแปดส่งผลให้ค่าเสื่อมเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มไตรมาสสี่ยังไม่สดใสนะจากการปรับค่าใช้จ่ายส่วนแบ่งรายได้มากขึ้นสำหรับ ดาวเทียมที่อยู่บนระบบสัมปทานนะครับก็คือไทยคม สี่ถึงหก ซึ่งจะส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินงานขยับตัวสูงขึ้นแต่ทว่าผลการดำเนินงานเก้าเดือนแรกนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็คิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีแล้วนะครับราคาพื้นฐานปี หกสิบ เรามองไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทก็แนะนำซื้อนะครับมองการมีช่องสัญญาณรองรับ เข้ามาของลูกค้ารายใหม่ในอนาคตเนี่ยจะเป็นตัวหนุนหลักของการดำเนินงานนะครับตัว TVO นะครับกำไรในไตรมาสสามออกมาเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบหก ล้านบาทนะครับกำไรที่ประกาศมาดีกว่าที่คาดนะฮะจาก margin ที่ดีนะฮะจาก การล็อกถั่วเหลืองในราคาที่ต่ำไว้นะครับขณะที่ราคาขายเพิ่มขึ้นมากกว่าส่งผลให้ margin เนี่ยเพิ่มเป็นถึง สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อีกทั้งปริมาณขายทั้งกากถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองเพิ่มขึ้นส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่าใช้จ่ายขายและบริหารเนี่ยลดลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากไม่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองนะครับกำไรที่ประมาณประมาณการออกมาดีกว่าคาดทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการปี ห้าเก้า ขึ้นจากเดิมนะครับโดยคาดว่าปี ห้าเก้า กำไรจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ราคาปัจจุบันนะครับทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อจากผลตอบแทนเงินปันผลในครึ่งปีหลังอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะปรับราคาพื้นฐานเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับของตัว TVO นะครับตัว VGI นะครับบริษัทได้มีการปรับลดเป้าปี หกสิบ ลงนะครับโดยได้ปรับลดเป้ารายได้ในปี หกสิบ นะครับที่จะปิดมีนา หกสิบ นะฮะลงเหลือ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด พันล้านบาทนะครับจากเดิมที่คาดไว้ สามจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะครับจากหนึ่งนะครับแผนการเปลี่ยนป้าย static เป็นดิจิทัลที่ล่าช้าของมาโคนะฮะทำให้รายได้ไม่เป็นไปตามคาดสองอุตสาหกรรมนะครับโฆษณายังชะลอตัวก็ส่งผลต่อรายได้และสามนะฮะรายได้ที่ถูกเลื่อนเป็นเวลา สามสิบ วันของสื่อดิจิทัลในช่วงของการถวายความไว้อาลัยนะครับการเข้าซื้อ บี เอส เอส แล้วก็ บี เอส เอส เอช นะครับคาดจะเสร็จใน สามสิบเอ็ด มีนา หกสิบ นะฮะแล้วก็จะเริ่มรวมงบในปีหน้านะฮะเงินลงทุนทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบ หก ล้านบาทจะมาจากเงินกู้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะเห็น synergy จากการใช้ฐานลูกค้าของตัว Rabbit ในการเสนอขายโฆษณา ส่วนการเพิ่มทุนแบบมอบอำนาจทั่วไปหรือ General Mandate นะครับให้บุคคลในวงจำกัดที่ สามร้อยสี่สิบ ล้านหุ้น จะเป็นการทยอยขายนะฮะตามความจำเป็นของการใช้เงินนะครับทางฝ่ายยังคงคำแนะนำขายตัว VGI นะครับให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ห้า บาทนะครับแล้วก็ตัวพฤกษานะครับกำไรไตรมาสสามออกมาต่ำกว่าคาดนะครับโดยออกมาอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาทโดยหลักใหญ่มาจากยอดโอนที่ต่ำกว่าคาดนะครับขณะที่มาจิ้นฟื้นตัวได้ตามคาดนะฮะทั้งนี้งบที่กำไรต่ำกว่าคาดเนี่ยน่าจะมาจากการโอนที่ล่าช้านะครับทางฝ่ายยังมองแนวโน้มกำไรอ่อนตัวลงต่อเนื่องนะครับเพราะ backlog ล่าสุดรองรับรายได้ไม่มากนะทางฝ่ายคาดกำไรปี ห้าเก้า และปี หกสิบ จะลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับแม้ว่าแนวโน้มกำไรจะอ่อนลงนะฮะแต่ราคาซื้อขาย พี อี เนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตเล็กน้อยแล้วก็มีอยู่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยัง ต้องดูแผนการลงทุนใหม่ผ่านบริษัทโฮลดิ้งนะฮะซึ่งจะมีความชัดเจนมากขึ้นในปีหน้านะครับทางฝ่ายจึงยังคงแนะนำให้ทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับก็จบในส่วนของ Market News นะครับ